สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะฮะ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม กับวันหยุดวันสงกรานต์ อีกหนึ่งวันนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ มัน โดนสาดน้ำราดน้ำเดี๋ยวไม่สบายนะครับ ขนาดอย่างนี้ยังเสียงเป็นเปลี่ยนเลยนะ ก็ ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะ กับนิสสัน ฟอนเทียนะครับนิสสันฟอนเทีย YD 25นะครับ ถอดไดสตาร์ทมาซ่อมนะครับ เป็นรถที่ ขั้นตอนในการถอดไดสตาร์ทเนี่ยไม่เหมือนรถยี่ห้ออื่น ถอดยากมากนะครับ ถอด คือมันถอดไม่ยากนะครับ แต่ขั้นตอน การถอด มันเยอะนะครับ มันเยอะ แทนที่จะถอดไดสตาร์ทออกมาได้เลย ก็ มันต้องถอดชิ้นส่วนอื่นก่อนนะ นี่นะครับ นู่นแท่นเครื่องนะครับ แท่นเครื่องแล้วก็ยกเครื่องให้ลอยนะ เพราะว่า มันติดกับคัสซีเลยนะครับ ติดกับคัสซีเลย แล้วก็ต้องถอดนี่ หมุดลงให้ดู นี่ครับ มันแคบนะครับนี่ เนี่ย เห็นอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนจะดี เหมือนจะออกได้นะ แต่แคบนะครับ พอดึงมา solenoid magnetic นะครับ มันติดกับแท่นเครื่อง เดี๋ยวจะให้ดูไดสตาร์ทนะครับ นี่ ไดสตาร์ทที่มีปัญหา ก็คือน้ำมันเครื่องลงนะ น้ำมันเครื่องลง มันเครื่องเข้านะครับ เนี่ย แบบนี้ยังไงก็พังนะครับ แล้วถ่านมันติด ถ่านหมดเลยนะครับเนี่ย ถ่านหมด เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนล้างเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนถ่านใหม่นะครับ นี่หายไปเลย เนี่ย แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นก็ดำไปหมดเลย <laughs> คือไดสตาร์ทนิสสันเนี่ยมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ จะมีเฟืองทดเฟืองอะไรเยอะแยะไปหมด บานเลยนะเฟืองอันนี้ ก็หลักๆเลยนะครับ หลักๆ ตัวนี้มีปัญหานะ ถ่านเนาะ ส่วนตัวทุ่นก็ยังโอเคอยู่นะนี่ ทุ่นก็ยังโอเคนะครับ ยังได้อยู่ได้อยู่ ไม่ต้องซื้อใหม่ เปลี่ยนถ่านอย่างเดียว แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เพื่อป้องกันนะครับ safety ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนถ่านใหม่นะครับ ถ้าเป็นพวกโตโยต้ามันเปลี่ยนง่าย โตโยต้าหรือว่า ไดรุ่นเก่าก็จะเป็นพวกอีซูมังกร ไมตี้เนี่ย มันจะแยกชิ้นเปลี่ยนง่ายนะครับ ถอดง่าย ดีแม็กก็ซ่อมง่าย แต่นิสสันนี่ มันแคบ มันซ่อมได้แต่มันแคบ แต่อะไหล่พวกนี้จะไม่เหมือนคนอื่นเลยนะ ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ ยี่ห้ออื่นยังพวกเดนโซ่นี่ยังสลับนั่นกันได้นะครับ ตัวนี้ไม่เหมือนกันนะ เนี่ยแคบนะ เพื่อคันนี้นะครับ ต้องทำให้ไดสตาร์ทมันสตาร์ทได้ เพื่อจะ แก้ปัญหา จอดหลายชั่วโมงแล้วสตาร์ทติดยากนะครับ คันนี้ก็คือจอดหลายชั่วโมงแล้วสตาร์ทติดยาก ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็จะสตาร์ทยากนะครับ พวกนี้ก็บี้แล้วเนี่ยท่อ เนี่ยท่อ vacuum เนี่ยมันเปื่อยนะครับ ต้องถอดเปลี่ยนใหม่นะ พวกนี้สำคัญนะครับ pressure แรงดันเทอร์โบนะ เนี่ย เปื่อย แต่เครื่องตัวนี้มันจะ ระบบยังไม่ยุ่งยาก ยังไม่ซับซ้อนนะครับ ยังดูโล่งๆ มันดูโล่ง โล่งกว่านาวาร่านะ <coughs> เนี่ยกรองน้ำมันเครื่องก็ไม่เหมือนกันเห็นไหม รุ่นนี้มันจะเป็นกองกระดาษ นาวาร่าก็จะเป็นกองเหล็ก นาวาร่าจะเป็นกองเหล็ก อย่างเหมือนนาวาร่าคันดำนะครับ คันดำก็ยังอยู่นู่นอยู่เลยนะเห็นไหม นู่นนะครับ จอดอยู่นู่นนะ เพราะว่า ลูกค้ารอทำงานแล้วก็เอาเงินมาซ่อมนะครับ ก็เลยจอดไว้ก่อน มันยังไม่จบนะครับ มันยังมี ภาค3ภาค4นะครับ นาวาร่าคันดำอ่ะ ลูกค้ามาก็บอก เอ้า นึกว่าส่งไปแล้ว ยังครับ ยังมีต่ออีกหลายภาค ก็ ส่วนคันนี้นะครับ คือเครื่องอาการสตาร์ทลากยาวนะครับ ก็คือลากยาวติดยาก แต่ถ้าสตาร์ทติดแล้ว ก็คือติดได้ทั้งวันนะครับ ติดปุ๊บดับปั๊บ แล้วก็เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็เดินมาขึ้นรถสตาร์ทก็ไปได้ตลอด แต่ถ้าทิ้งไว้3ชั่วโมง4ชั่วโมง หรือยิ่งข้ามคืนนะครับ เรียบร้อยนะฮะยิ่งข้ามคืนเนี่ยเรียบร้อยเลย น้ำมันอาจจะขาดสายนะครับ พวกนี้ถ้ามีอากาศในระบบก็สตาร์ทยากแล้ว อาจจะเกิดจาก ซีลหน้าปั๊มก็ได้นะครับ ซีลหน้าปั๊มนะ พอเวลาจอดนานๆ มันดูดอากาศเข้าไปนะ แทนที่ว่ามันจะดันน้ำมันดีเซลออกมาปนกับเครื่องเนาะมันไม่ออกนะ มัน ร้านปั๊มบอกว่ามันจะดูดเข้าไปนะครับ อันนี้ร้านที่เขาทำปั๊มนะ พวกกันนะ เขาบอกมันดูดเข้าพี่ มันไม่ไหลออกมา กับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นน็อตเนี่ย น็อตสองตัวเนี่ยครับ บอกว่าน็อตสองตัวเนี้ยน็อตตัวเนี้ยโปโลเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีเม็ดลูกปืนอยู่ข้างใน ก็บอกเดี๋ยวแก้ตรงเบื้องต้นก่อนถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะขับรถเอาไปให้เขาถอดปั๊มนะ ถอดปั๊มทำ นะครับเพราะไอ้ตรงนี้เขารอยเขาทำมาแล้วนะ เนี่ยสายไฟตรงเนี้ยนะครับสองเส้นเนี่ยสำคัญนะครับสองเส้นเนี้ยอันนี้เขาต่อตรงเลยนะไม่ต้องเสียบปลั๊ก ข้างในเพราะมันจะเชื่อมไปต่อกับตัวสายเซ็นเซอร์รอบ วัดรอบของปั๊มนะครับมันจะมี เซ็นเซอร์แข้งอยู่นู่นนะครับ แล้วเซ็นเซอร์จุดระเบิดก็จะอยู่ในปั๊มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถอดยากมากเลย ไอ้ยากเนี่ยก็คือ มันต้องถอดชิ้นอื่นหลายชิ้นนะครับกว่าจะเอาไดสตาร์ทออกมาได้ ถ้าเจอ ที่ไหนเขาคิดค่าแรงสูงนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ <laughs> มันรื้อเยอะนะครับ ไอ้ค่าแรง300 500นี่จบข่าวเลย หรือหลายชิ้นนะครับกว่าจะได้ไดสตาร์ทออกมาหนึ่งลูก ก็ต้องมาล้างครับล้างเปลี่ยนอะไรนะครับเปลี่ยนอะไรเพื่อความชัวร์เพราะถอดออกยากนะครับ ถอดออกยากแล้วก็ต้องบัดกรีถ่าน บัดกรีถ่านให้ดีถ้าบัดกรีไม่ดี มันก็จะหลุดนะครับบัดกรีไม่ดีมันก็จะช่วง spark มันก็จะหลุดโพะ ออกมาเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยแล้วนะครับไอ้คันไหนวะ คัน D-Max นะครับลูกค้า ขี่ไปตั้งไกล นู่นอยู่ๆสตาร์ทแปะแปะแปะ นู่นครับในที่เราบัดกรีไปอ่ะมันหลุดนะมันหลุดมันไม่แนบกันเงี้ยมันหลุด พวกนี้เขาบัดกรีเขาย้ำนะครับ เป็นการ arc นะครับ arc ระหว่างเหล็กกับทองแดงติดกันนะเป็นการ arc งับแล้ว arc ปั๊บเนี่ย ของเรามันเชื่อมเอานะ เครื่องมือไม่ทันสมัยขนาดนั้น นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยฮะสำหรับการรับชมนะครับ กับงานทำ ไดสตาร์ทเวลาว่างๆนะครับเพราะร้านอะไรแถวบ้านผมไม่ปิดไง ร้านก็ไม่ปิดเลยนะไม่หยุดเลยนะครับก็เปิดทุกวัน นะครับ เส้นรังสิตนครนายกคลอง7นะครับคลอง7คลอง8เกือบถึงคลอง8นะจะมีอยู่ร้านเดียว เลยแยกไฟแดงนะครับมีอยู่ร้านเดียวซ้ายมือร้านตออะไหล่ยนต์นะครับไม่ปิดครับ ใคร อะไหล่รถแบตเตอรี่นะครับ อะไหล่รถยนต์นะ รถบรรทุกมันมีบางอย่างแล้วก็แบตเตอรี่นะครับร้านตออะไหล่ยนต์นะครับ รังสิตนครนายกคลอง8นะ รังสิตนครนายกคลอง8นะครับไม่ปิดนะฮะเขาเปิดนะครับ เส้นรังสิตนครนายกอำเภอธัญบุรีนะครับคลอง8เกือบถึงคลอง8เลยแยกไฟแดงคลอง7มานะครับเลย อะไรวะ เลยปตท.นะครับห้างโลตัส ก็จะเจอไฟแดงไฟแดงเลยมาก็จะเป็นร้านตอนะครับร้านตออะไหล่ยนต์นะครับ หรือหาใน Google Map ก็ได้นะครับร้านตออะไหล่ยนต์จาก อำเภอธัญบุรีนะครับคลอง8นะครับ ใครจะซ่อมรถ ขาดเหลืออะไร หาใน Google Map นะครับมีเบอร์โทรนะครับในนั้นนะครับ ขอบคุณมากเลยฮะสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยว กินข้าวแล้วก็จะ มานั่งล้างอะไรนะครับก็จะไปซื้ออะไรด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ